สอบที่หกนะคะ ชื่อเล่นตามด้วยเลขหกมาเลย สี่สามเก้าศูนย์ใครจะเอากระสอบใหม่เอาไปวัดดวง ทักมาเลย ก้อนใหม่ G สองหก เท่ากับจำนวน
โปรโปร
โปรสี่สามเก้าศูนย์ สี่สามเก้าศูนย์
อะไรวะเนี่ย มาอีกแล้ว
อันนี้ลายอะไรอ่ะ
ไทเกอร์
ไม่เกิด
ขอ ขอ ขอใส่หน่อยเร็วๆพี่กูรูคนนั้นยังอยู่เร็ว ให้พี่เขาบอกหน่อยลายนี้ลายอะไร โอ้ย โอ้ย อ่ะ
ไทเกอร์
โอ้สภาพดีด้วย
สวยเราเลยอ่ะชื่อเล่นตามด้วยเลขหกมา ตัวนี้ลายอะไร พี่จ๋าพี่จ๋าตัวนี้ลายอะไร
ไทเกอร์ ยอดฮิต
ลาย tiger ใช่ไหม ลายยอดฮิตนะ พี่เราเอาออกให้หน่อย ออกไหมไม่ออกไม่เป็นไรโอเค tiger ไหมพี่ลายนี้ พี่เขาบอกกรีก
ตัวเหมือนตัวเมื่อกี้
เบรก
ชื่อเล่นตามด้วยเลขหกนะคะ ก้อนนี้ ใครจะรับก้อนนี้ชื่อเล่นตามด้วยเลขหก
แก
นี่ไงตุ๊กแกนะใช่ไหมตุ๊กแก นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่นี่พี่ฟิล์ม นี่ ชื่อเล่นตามด้วยเลขหกเลยโปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์นี่ นี่นี่นี่อยากรู้มากเลย เออ
ต้องทักคาโม่ว่ะ เนี่ยเหมือนอะไรคาโม่เลย
กรีกตองอ่อนนี่กรีกตองอ่อนนะตัวนี้
บ้านบ้านเขาเรียกไทเกอร์ไหม
บ้านบ้านเขาเรียก tiger ไหมพี่ โปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์ค่ะพี่ค่ะโปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์ โปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์ค่ะ โปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์ปกติหกพันค่ะ ของสวยทั้งนั้นเลยนะทำราคาได้ต้นทุนในกระสอบตกตัวละแปดสิบเจ็ดบาทพี่ ต้นทุนในกระสอบตกตัวละแปดสิบเจ็ดบาทพี่ดูแต่ละตัวได้เลยนะพี่สามารถ เอาไป แยก ทำราคาเอาเนาะ อ่ะ ชื่อเล่นตามด้วย เลขหกค่ะ ก้อนนี้ก้อนที่หก วันนี้หนูอยู่ทุกเหล่าทัพ Tiger กรีก อันนี้ลาย Tiger กรีก อันนี้ parka ตุ๊กแก อันนี้ parka ตุ๊กแก ไอตัวเมื่อกี้ Tiger กรีก เนี่ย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  เนี่ย tiger เห็นไหม Tiger กรีกนี่ Tiger กรีก อันนี้ ลายตุ๊กแก parka ตุ๊กแก โอ้พี่เขาเก่งอ่ะ พี่เขาเก่งอ่ะ ไม่ต้องถามเพื่อนเลยถามเพื่อนกว่าเพื่อนจะตอบ พี่เขาเก่งอ่ะ อ่ะ แต่ละตัวเห็นไหมคะ ทำราคาได้ทั้งนั้น
ตัวเนี้ย
ไอเดียปากกาตุ๊กแกตัวไหนตัวนู้น
ตัวนี้พาก้าตุ๊กแก
แล้วตัวเดียวพี่
เหมือนคาโม่
นี่เหรอพาก้าตุ๊กแกไอตัวนี้เหรอ ตัวนี้ ชื่อเล่นตามด้วยเลขหกค่ะพี่ โปรสี่สามเก้าศูนย์ ก้อนนี้นะใครอยากรับ ตัวนี้ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวถามเพื่อนก่อน อันนี้เหรอก้อนนี้ว่างถ้าจะเอาอ่าก้อนนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่า พาก้าตุ๊กแกค่ะ งานเอกชนสปาร์ตี้ตัวเมื่อกี้ นี่
ชื่ออะไรชื่อเรียกยาก
<laughs> สปาร์ตี้เออ งง
เอกชนราศี
เออ ก้อนนี้ชื่อเล่นตามด้วยเลขหกค่ะใครจะรับ
รถถัง
เออ มีรูปไม้แขวนเสื้อตรงคอปกเสื้อไหมสปาร์ตี้ ไหนขอดูดิ ไอสปาร์ตี้เมื่อกี้ไอตัวนี้ใช่ไหมพี่สปาร์ตี้ตัวนี้ใช่ไหมสปาร์ตี้ตัวนี้ไหม ไม้แขวนเสื้อ อันเนี้ยเหรอ อันไหนอะเขาเรียกไม้แขวนเสื้ออันนี้เหรอ
อันไหน
<laughs> แล้วถามถามคนรู้ด้วย เออ
อันไหนล่ะ มันแขวนเสื้อเหรอ
คอปกเสื้อไหม ป้ายบิน ป้ายบินป้ายบิน
อืม
เออ เอาใครจะเอาก้อนนี้นะคะใครจะเอาก้อนนี้ พิมพ์ได้เลยนะคะโปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์นะ ชื่อเล่นตามด้วยเลขหกค่ะ เอาแค่ก้อนที่หกก็พอแล้วพี่ดำเพราะว่า เออเอาแค่ก้อนนี้พอละ อันนี้มันสิบโมงกว่าเดี๋ยวเราจะเปิด Wrangler บ้าง อืม เดี๋ยวเราเปิด Wrangler แค่ก้อนนี้พอแล้วที่เหลือก็ก้อนใหม่เลยเพราะว่าเมื่อวานเราก็เปิดเจ็ดก้อนละเออวันนี้ก็เปิดอีกหกเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูงานกันเนี่ย แล้วก็หลังจากนี้หนูจะไม่ได้เปิดแล้วนะพี่นะ หนูเปิดเยอะแล้วนะ
ขอเสียง
กระเป๋าเฉียง ก้อนนี้หนูเปิดเป็นก้อนสุดท้ายนะคะก้อนที่หก แล้วเดี๋ยวจบจากจบจากรายการนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์รายการใหม่ Wrangler Wrangler ยีนนะคะ
ลูกค้าเราเนี่ย
ว่างอยู่ค่ะ ใครรีบรีบเอาก็พิมพ์มาได้เลยพี่ พวกตัวนี้จ่วยอีกแล้วอ่ะ อันนี้ทหารอะไรอ่ะ
รัสเซีย มัง รัสเซีย เสาเสียง
กระเป๋าเฉียงอ่ะ
แล้วเสียตรงมันสีเหลืองดำไม่ใช่เหรอ
เออ
ฮะ
อันเนี้ยอันนี้ทหารอะไรอ่ะ
ตามเนี่ย ไอเบลเยียม
มันมันต้องขวางแบบนี้เลย
ก็เนี่ยฝาเหมือนกัน
มันคนละสีเลย
แต่บางคนเขาก็บอกว่างานพื้นมันก็ขายได้นะ นี่กระเป๋าแปลกอีกแล้วเนี่ย ดูป้ายเลย อะไรก็ไม่
นี่พื้นพื้นเลย
เออ หนูไม่ใช่คนเล่นนะ ใครที่เล่นก็
โอเค
ตุ๊กแกตุ๊กแก ขอใส่พี่ตุ๊กแกหน่อย
นี่เป็นทำงาน
เออดูเหมือนคนทำงานขึ้นมานิดนึง ก้อนสุดท้ายกางเกงเดินป่าไม่มีพี่ อ๋อกางเกงเดินป่ามีค่ะกระสอบเกาหลีค่ะร้อยโล นะคะก็เมาแล้วเนี่ยกระสอบเกาหลีร้อยโลพี่เดินป่าเมาเช่น
โอเค
เฮ้ยนั่นก็สวยอ่ะนี่ก็สวยอ่ะ
มีหมวกด้วยนะที่หมวกเลย เนี่ย
โอ้นี่ก็สวยอ่ะ
เป็นไอ้นี่ตรงเดียวกับ ไอ เอ็ม หกห้าเลย
เขามีฮูดด้านในด้วย ก้อนที่หกก้อนสุดท้ายนะใครอยากรับ อ้าวซิปมันซ่อนเนี่ย
สิบสอง
ซิปสองอันโอ้โห อุตส่าห์เปิดอีกหนึ่งอันซิปซ่อนอีกหนึ่งอัน
มานี่มานี่
โปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์พี่ เสื้อปะเฮ้ยสวยอ่ะเสื้อสวยเสื้อสวย โปรเหลือสี่สามเก้าศูนย์ค่ะ
สี่สามเก้าศูนย์
พี่ชอบตัวนี้ ตัวที่ใส่เมื่อกี้ เนี่ย เออ
เยอรมัน
พี่ชอบตัวนี้มากเลย อ่ะ
นี่ตัวใส่
ก้อนที่หกก้อนสุดท้ายใครอยากจะรับนะคะ ก้อนนี้ก้อนที่หกนะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ